ทีนี้ค่ะไปเลยบรรยากาศการท่องเที่ยวของอ่าวมาหยากันค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่ากลับมาคึกคักกันอีกครั้งหลังจากที่มีการฟื้นฟูธรรมชาติ2 เดือนที่ผ่านมาค่ะแม้ว่าว่างนี้เนี่ยฝนตกแต่ว่าไม่ใช่อุปสรรคของนักท่องเที่ยวค่ะ บรรยากาศท่องเที่ยวของอ่าวมาหยาเขตอุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ค่ะโอ้ตามภาพเลยกลับมาคึกคักนะคะหลังปิดฟื้นฟูไป2 เดือนตั้งแต่วันที่1 สิงหาคมถึง30 กันยายนแต่ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะมีการเช่าเรือเหมาลำเดินทางท่องเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะฝนตกเป็นระยะแต่การสู้กันไม่ถอยนะคะทางเจ้าหน้าที่เจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่เขาบอกมีการตรวจเข้มงวดเลยเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบอุปกรณ์ช่วยชีวิตเสื้อชูชีพเรือโดยสารที่ให้บริการที่ท่าเทียบเรือท่าเรือเกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ค่ะก็จะให้ผู้โดยสารเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎนะคะก็คือการสวมเสื้อชูชีพขณะที่อยู่บนเรือห้ามบรรทุกเกินอย่างเด็ดขาดเลยนะคะเดี๋ยวจะอันตรายและก็ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน้ามรสุมทะเลมีคลื่นลมแรงต่อเนื่องค่ะก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการเดินเรือนะคะติดตามข่าวสารหากว่าทัศนวิสัยไม่ดีต้องงดออกจากฝั่งนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวค่ะ
โดยในทีฆาวุฒิศรีบุรินทร์ครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่บอกว่าการเข้าชมอ่าวมาหยานั้นจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าได้รอบละ375คนในเวลา1ชั่วโมงห้ามลงเล่นน้ำทะเลบริเวณหน้าชายหาดอ่าวมาหยาเมื่อครบเวลาใกล้นำเที่ยวจะนำนักท่องเที่ยวออกจากพื้นที่เปิดให้นักท่องเที่ยวกลุ่มต่อไปเข้าไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกานักท่องเที่ยวต้องปฏิบัติตามคำแนะนำและระเบียบอย่างเคร่งครัดห้ามฝ่าฝืนโดยเด็ดขาดซึ่งนักท่องเที่ยวได้ปฏิบัติตามกฎและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
ค่ะเริ่มคึกคักกันนะคะสะพานนั่นแม่น่าเดินจริงๆนะสวยงามนะคะสะพานกลางก็เดี๋ยวฮุบอะไรฮุบเข้าฮุบผ้า
ครับ
น่าไปน่าไปค่ะ